ลุถึง5 ธันวามหาราช ปวงข้าบาทน้อมเกล้าก้มเกสี ขอถวายความจงรักและภักดี สุดชีวีสุดชีวิตสุดจิตใจ ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่ง เป็นยอดมิ่งร่มเกล้านิรัตใส เป็นร่มโพร่มไทรของปวงไทย เป็นหลักชัยคุ้มเกล้าเหล่าประชา ดุจร่มฟ้าปกเกล้าปกกระหม่อม ไทยทุกหย่อมปรีเปรมสุขหันษา ด้วยเป็นวันมิ่งมงคลพระจักรา บังคมมาด้วยเคารพนบพระคุณ ขอคุณพระศักดิ์สิทธิ์ในล่าโลก ขจัดโศกเสริมสุขช่วยเกื้อหนุน ให้พระองค์เกษมสำราญด้วยอิ่มบุญ ความดีหนุนทรงพระเจริญนิรันดร์กาล ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายชาติชายกฤษชาญชัย อธิบดีผู้พิพากษาภาค 6 พร้อมด้วยคณะข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรม ประกอบด้วย รองอธิบดีผู้พิพากษาภาค ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลประจำภาค ผู้พิพากษาหัวหน้าศาล ผู้พิพากษา ผู้พิพากษาสมทบ ผู้ประนีประนอม ผู้อำนวยการ ข้าราชการศาลยุติธรรม และลูกจ้างในเขตอำนาจของอธิบดีผู้พิพากษาภาค 6